สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ป้านิตเมียฝรั่งอเมริกาค่ะ คลิปนี้เรามาต่อกัน ด้วยเรื่องของ สามีฝรั่งที่บ้านนะคะ สมัยยังหนุ่มๆวัยคึกคะนอง เหมือนกับวัยรุ่นทั่วไปนะคะ หลังจากที่กลับมาจากรบ แล้วก็ไปเจอว่าสาวของตัวเอง มีลูกน้อย แล้วก็บอกว่าเป็นลูกของตัวเอง ก็พยายามที่จะหาหนทางพิสูจน์นะคะว่าใช่เลือดเนื้อเชื้อไขของตัวเองหรือเปล่า แต่ก็ไม่สำเร็จค่ะ พอลูกสาวมาพักที่บ้านคุณลุงแล้วคุณลุงขอตรวจ ดี เอ็น เอ น้องเขาก็ไม่ให้ตรวจไม่ยอมนะคะอ่าเป็นด้วยเหตุผลกลใดอันนี้ก็ไม่ทราบคุณลุงก็ไม่ทราบเช่นเดียวกันนะคะ แต่คุณลุงเขาเดาว่าน่าจะเป็นเพราะว่าแม่เขาได้สั่งเอาไว้หรือเปล่าอะไรแบบนี้ ถึงแม้ว่าคุณลุงเขาจะไม่แน่ใจว่าใช่ลูกของตัวเองหรือเปล่า แต่คุณลุงเขาก็ไม่ได้รังเกียจนะคะอ่า เขาอยากจะมาพักที่บ้านนี้ คุณลุงก็อนุญาตให้เขามาพักได้ค่ะ แล้ว เขา ก็มาบอกคุณลุงนั่นแหละนะคะว่า อ่า เขาอยากจะให้คุณลุงกับแม่คืนดีกัน จากนั้นคุณลุงเขาก็ไม่ยอมแล้วนะคะ ไม่ยอมที่จะคืนดีแล้ว จนกระทั่งน้องเขาได้อายุเท่าไหร่ป้านิดก็ไม่แน่ใจนะคะ คือได้คือเขาจะแต่งงานเนี่ยนะคะ ลูกสาวของคุณลุงเนี่ยจะแต่งงาน น้องเขาก็ได้มา บอกกับคุณลุงบอกว่า ขอให้ซื้อแหวนแต่งงานให้หน่อยได้ไหม ไม่มีเงินนะคะ คือฝ่ายชายนั่นเขาเขาก็มีของเขาอยู่แล้วแหละ แต่ว่าฝ่ายหญิงนี่ไม่มีนะคะ ก็มาขอให้คุณลุงซื้อให้ คุณลุงก็ซื้อให้นะคะ แต่ อยู่มา ไม่นาน น้องเขาก็เอาแหวนแต่งงานนั้น ไปขายค่ะ และ ในช่วงหลังแต่งงานเนี่ยนะคะ น้องเขาอยากจะ ขอให้คุณลุงเนี่ย เป็นคน ซื้อรถให้ แต่เขาจะเป็นคน ผ่อนเอง เสร็จแล้วน้องเขา รับปากกับคุณลุงนะคะ ว่าจะผ่อนคุณลุงก็ไปดาวน์รถให้ไปออกรถให้นะคะ แต่ปรากฏว่าน้องเขาไม่ไม่ไปจ่ายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้คุณลุงเนี่ยโกรธมากกว่าเดิมอีกค่ะ เป็นปกติแล้ วเนี่ยถ้าหากว่า เขาไปทำงานแล้วก็ผ่อนรถด้วยตัวเองที่คุณลุงเขาออกรถให้อะนะคะ ก็ ถ้าผ่อนด้วยตัวเองไป คุณลุงแกก็คงจะไม่อะไรมากมายนักนะคะ เพราะว่า ดูเหมือนว่าคุณลุงเนี่ยเขาจะรักลูกเขยอยู่นะคะ แต่ว่ากับลูกสาวนี่ก็คงจะไม่ไม่เท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะเท่าที่ป้านิดสังเกตดูตั้งแต่ป้านิดมาอยู่นี่ก็คือระหว่างคุณลุงกับลูกสาวนี่ไม่ไม่ค่อยจะลงรอยกันนะนะคะ ลูกสาว ก็ไม่โทรมาหาคุณลุงเลยนะคะ คือป้านิดมาอยู่นี่ แปดปี แปดปีนี้นะคะ มาทีแรกๆนี่ไม่เคย ได้ยินว่าลูกสาวโทรมาหาเลย
แต่งงานกันได้สัก สี่ห้าปีประมาณนี้นะคะ น้องเขาก็หย่ากับสามี คน หย่ากับสามีคนนี้นะคะ แล้ว ก็ไปแต่งกับ สามีอีกคนหนึ่งค่ะ
แต่คุณลุงเขารักลูกเขยคนนี้นะคะ เขาก็ ไปมาหาสู่เวลาไปเที่ยวเทนเนสซีอะไรแบบนี้เราก็จะแวะ ไปหาเขาบ่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็กลายเป็นอดีตลูกเขยไปนานแล้วนะคะ แต่คุณลุงเขาก็ยังยังสนิทใจอยู่นะคะ ส่วนกับลูกเขยคนใหม่นั้น คุณลุงเขาไม่ชอบค่ะ ก็ไม่รู้ว่า ด้วยเหตุผลใดเช่นเดียวกันค่ะ